สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ เข้าเกมมาวันนี้นะครับมี pop-up อันนี้เด้งขึ้นมานะ กิจกรรม 8 ปีมาแล้วนะครับปีที่แล้วนะก็มีการแจกล่วงหน้าแบบนี้นั่นแหละครับวันละ 2 ใบนะครับเดี๋ยวเขาแจก 5 วันนะครับก็รวมเป็น 10 ใบนะครับ ของปีที่แล้วเนี่ยมาคืนวันที่ 23 กุมภานะครับแต่ของปีนี้เนี่ยมาคืนวันที่ 22 นะคลิปอันนี้ผมอัดเอาไว้เมื่อคืนนะครับก็ไวกว่าของปีที่แล้วแค่วันเดียวนะครับมีคนถามเยอะแน่นอนครับว่าตู้ 8 ปีบางคนอาจจะมาไม่ทันไงก็จะถามว่าเอาตั๋วมาแล้วเนี่ยตู้มาตอนไหนนะครับของปีที่แล้วนะครับตู้ 7 ปีนะครับของปีที่แล้วเนี่ยมาพร้อมกับเรนเจอร์ตัวใหม่ ซึ่งตั๋ว 8 ปีนะครับเดี๋ยวเราจะได้ทั้งหมดในเบื้องต้นนะเบื้องต้นในวันแรกเลยนะครับเราจะได้ 20 ใบเพราะว่าเดี๋ยววันเปิดเซิร์ฟเนี่ยเขาจะแจกอีก 10 ใบแน่นอนอันนี้เป็น step เดียวของปีที่แล้วนะฉะนั้นเริ่มมาปุ๊บนะครับวันจันทร์ที่ 28 กุมภาพันธ์นะครับก็จบรอบโคโรโบนี้ อันนี้บอกไปแล้วนะครับว่า เดี๋ยวโคโรโบนี้นะครับจะจบลงในวันจันทร์ที่ 28 กุมภาพันธ์ครับเปิดเซิร์ฟมาก็เข้าสู่รอบ 8 ปีเกม LINE Rangers ครับมีคนถามทุกวันเลยนะว่าพี่วันไหนเวลาไหนนะครับคือมันเปิดเซิร์ฟเมื่อไหร่มันก็เข้าสู่รอบนั้นวันนั้นเลยนะครับก็จะเป็นวันจันทร์ที่ 28 กุมภาพันธ์นะ เรนเจอร์ตัวใหม่นะครับตู้ 8 ปีตู้ 8 ปีเนี่ยก็จะเหมาะสำหรับคนที่ยังไม่ค่อยมีเรนเจอร์ตัวดีหรือว่าตามหาเรนเจอร์ตัวที่แบบเฮ้ยใช้งานดีแต่ยังไม่เคยเปิดได้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมาปุ๊บก็จะเห็นเองนะครับว่ามีเรนเจอร์ตัวอะไรอยู่ในตู้บ้างนะครับ เดี๋ยวดูรูปโปรโมทก่อน รูปโปรโมทอันนี้เป็นของปีที่แล้วนะคือของปีที่แล้วเนี่ยมันก็แจกก่อนแบบนี้นั่นแหละแล้วก็มีตัวละครหลุดมาหลุดมาในรูปโปรโมทแบบนี้เลยนะครับซึ่งของปีที่แล้วเนี่ยบราวน์มายากล โคนี่นะครับโคนี่มายากลตัดตัวนะครับแล้วก็ซาลี่ไหวพริบบินอันนี้คือหลุดออกมาก่อน3ตัว แต่วันจริงมีอีกตัวก็คือโคนี่สล็อตที่ไม่มีในรูปส่วนรูปของเมื่อกี้เลย ตามนี้นะครับเมื่อเราพิจารณาดูแล้วเนี่ย โอ้โหดูยากอยู่เหมือนกันนะว่ามันเป็นธีมอะไรนะครับของปีที่แล้วเนี่ยมันเป็นแนวธีมของคาสิโนอะไรประมาณนี้นะอันนี้น่าจะเป็นแบบแนวร็อกแนวดิสโก้น่าจะเป็นประมาณนี้นะเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับซึ่งข้อมูลหลุดเรนเจอร์มันหลุดมาแล้วนะครับว่าตัวละครใหม่เนี่ยมี3ตัวมูนบราวน์โคนี่แต่ยังไม่มีรายละเอียดว่ามีชื่ออะไรนะครับซึ่งเมื่อเราพิจารณาดูตามรูปนี้มูนเห็นแล้วนะ มูนนะครับมูนเป็นแนว rockstar นิดนึงอันนี้เป็นตัวใหม่แน่นอนนะส่วนบราวน์นะครับเป็นตัวละครที่ไม่คุ้นหน้าคุ้นตาเลยน่าจะเป็นตัวใหม่แน่ๆนะซึ่งเมื่อซูมดูแล้วเนี่ยเหมือนมันมีปีกค้างคาวจะเป็นตัวอะไรบราวน์กลางปีกค้างคาวใช่ไหมนอกนั้นเนี่ยเมื่อดูตัวอื่นเนี่ย เจมมันเป็นเจมตัวทั่วไปนะคือบางทีมันจะมีพวกตัวละครที่ ทำขึ้นมาเป็นแนวสนุกสนานประมาณนี้เจมไม่ได้มีข้อมูลนะอาจจะไม่ใช่เรนเจอร์ตัวใหม่นะครับส่วนเจสสิก้านี่มีอยู่แล้วนะเท่าที่ดูเบื้องต้นเนี่ยจะเป็นประมาณนี้นะ ตัวละครในนี้เนี่ยผมคิดว่านะ เรนเจอร์ธาตุปกติจะเป็นตัวมูนกับบราวน์ เก่งแค่ไหนไม่รู้ครับรอติดตามกันเอาเองนะครับส่วนโคนี่นะครับข้อมูลหลุดมาว่ามีโคนี่อีกตัวหนึ่งผมคิดว่าโคนี่เนี่ยน่าจะเป็นเรนเจอร์ธาตุแสงธาตุมืดที่ยังไม่เปิดเผยตัวเหมือนของปีที่แล้วนะปีที่แล้วเนี่ยตัวที่ยังไม่เปิดเผยตัวก็เป็นโคนี่สล็อตแล้วก็มาให้เห็นในรูปโปรโมทวันจริงนะถึงจะเห็นนะครับฉะนั้นเนี่ยเราลุ้นกันนะแสงมืดตัวใหม่น่าจะนะผมคิดว่าน่าจะเป็นโคนี่อีกแล้วนะครับที่เป็นแสงหรือมืด ส่วนกลางเดือนก็ต้องลุ้นอีกทีนึงนะแต่ผมคิดว่าโอ้น่าจะเป็นตามคาดแล้วนะครับว่าเรนเจอร์แสงมืดตัวใหม่เนี่ยมันน่าจะแบบมาตัวเดียวหรือก็ไม่แน่อันนี้คือโดยปกตินะโดยปกติถ้ามีเนี่ยข้อมูลมาหลุดมาก่อนแล้วอันนี้คือเราเห็นแค่มูนบราวโคนี่ฉะนั้นเนี่ย ไม่น่าจะมีแสงมืดมาครบอย่างละตัวคิดว่าน่าจะเป็นประมาณนั้นนะเดี๋ยวรอลุ้นอีกทีเผื่อจะมีหลุดมาอีกนะครับเบื้องต้นประมาณนี้ก่อนนะคิดว่ามูนกับบราวน์เนี่ยเป็นเรนเจอร์ตัวปกติแล้วโคนี่เนี่ยเป็นข้อมูลที่ยังไม่เปิดเผยและน่าจะเป็นแสงมืดรอดูแล้วกันนะว่าจะเป็นธาตุแสงหรือว่าเป็นธาตุมืดนะครับโอเคเดี๋ยวมาลุ้นกันดีกว่านะครับว่าเรนเจอร์ในตู้8ปีนะครับจะมีตัวอะไรมาบ้างนะจริงๆก็ไม่ได้ยากเย็นเลยมากมายเลยนะครับ ตู้ของ7ปีเนี่ยมันก็จะนับของเรนเจอร์เนี่ยไม่นับปีนั้นนะไม่นับปีนั้นนะซึ่งที่เพจของผมเนี่ย TKrangers Game Zone เนี่ยได้บอกว่าอยากได้ช้างแอลลี่เป็นแค่ความอยากได้นะความเป็นจริงคือผมคิดว่าไม่น่าจะมี 100% เนื่องจากว่าช้างแอลลี่เนี่ย มันเพิ่งมาเมื่อมกราคมเดี๋ยวไล่ดูกันสักนิดนึงดีกว่ารวมถึงเรนเจอร์นะครับตัวในตู้นะครับที่แบบเปิดหาได้อยู่นะเผื่อน้องๆเล่นกันใหม่ๆนะในตู้8ปีเนี่ยจะไม่มีนะครับ แสงมืดไม่มี collabo นะไม่มีตัวพิเศษนะครับก็จะเป็นเรนเจอร์ของเกมตัวปกตินั่นแหละตั้งแต่ของปีที่แล้วนะปี64ลงไปนะอาจจะมีไม่ครบทุกตัวนะครับเก่ามากๆเนี่ยอาจจะไม่มีเดี๋ยว list รายชื่อเดี๋ยวมันจะมาในวันจริงนะฉะนั้นตัวนี้ทำใจได้เลยนะครับ2ตัวอาจต้องใช้คำว่า2ตัวนี้ ทำใจได้เลยว่าไม่มีนะครับเนื่องจากว่ามันเป็นเรนเจอร์ของปีนี้นั่นเองนะฉะนั้นก็ ต้องมีคนเสียใจแน่นอนเพราะว่าตัวนี้ผมอยากได้มากๆยังเปิดไม่ได้สัก ID หนึ่งนะแล้วก็มี combo ด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้ไม่แน่อาจจะทำคลิปเป็นการทดสอบนะเพราะว่ามีคนเนี่ย อาจจะเข้าใจผิดหรืออาจจะยังไม่รู้นะครับเรื่องของเพิ่มแร่ 1,000 กับหยุด5วิเนี่ยมันมีหลักการยังไงเดี๋ยววันนี้ไม่แน่อาจจะทำอีกคลิปหนึ่งนะเป็นคลิปทดสอบนะครับก็แน่นอนนะ ไม่มีนะช้างน้อยแอลลี่นะครับกับตัวของตัลลี่นะครับ ตัวนี้มีคนบอกว่าพี่เปิดได้ไม่ใช่ทำไมไม่รีวิวเดี๋ยวรอจังหวะว่างๆกันแล้วกันนะช่วงนี้คิวมันค่อนข้างจะเต็มนิดนึงนะครับฉะนั้นเบื้องต้นไม่มีนะก็เดี๋ยวมาไล่ดูกันนะครับว่า Ranger นะครับ Ranger เดี๋ยวไล่ดูกันนิดนึงนะครับว่า Ranger ตัวปกติที่เปิดได้อยู่และคิดว่าน่าจะเข้ามาอยู่นะครับในตู้8ปีเนี่ยมันมีตัวไหนน่าสนใจบ้าง เบื้องต้นนะบางคนอย่างที่บอกว่าอาจจะไม่มี Ranger บางตัวนะครับหรือว่ามีครบหมดแล้วตัวพวกนี้ในตู้มันจะมีแต่ร่าง8ดาวนะครับ8ดาวธรรมดา8ดาว ultra นะครับถ้ามีตัวซ้ำๆแล้วก็แน่นอนนะเอาไปย่อยทิ้งเป็นคริสตัลแล้วเอาคริสตัลเนี่ยไปลุ้นกระดานกบต่อไปนะครับก็ไม่ได้ยากเย็นเลยนะ คิดว่าตัวที่น่าจะมีอันนี้เป็นของปีที่แล้วนะใช่ไหมเป็นของปีที่แล้วเนี่ยน่าจะมีนะครับ Moon Work from Home แล้วก็น่าสนใจตรงความสามารถ hyper นี่แหละที่ก็ combo ได้นะครับตัวนี้คิดว่าก็ ลุ้นเอาแล้วกันนะเอาผมคิดว่าถ้ามีเนี่ยตัวเนี้ยเอาจริงๆนะถ้ามีเกียร์ดีๆหน่อยเนี่ยผมว่ามันก็ช่วยทีมได้ดีด้วยความที่ว่าเป็นว่องไวนะครับเป็นว่องไวก็จะ ไม่ตี cri ป้อมนะยังมีคนใส่เกียร์ผิดยังมีคนเข้าใจผิดนะครับว่าตัวบินเนี่ยตัวเกมก็จำกัดค่าอย่างที่บอกว่า Ranger บางอย่างเนี่ยมันโดน reduction rate ก็คือจะไม่เหมือนทั่วๆไปนะครับก็จะโดนจำกัดเอาไว้นะทั้ง skill ทั้งความสามารถการโจมตีตี cri เนี่ยมันก็จะมีข้อมูลบางอย่างที่โดนบีบเอาไว้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยสองตัวนี้คิดว่าน่าจะมีนะ น่าจะมีอยู่เหมือนกันนะตัวไหนผมข้ามคือ Ranger ตัวที่ไม่น่าสนใจนะตัวนี้น่าสนใจ ตัวบินกับการบินเนี่ย เฮ้ยของปีที่แล้วผมจำไม่ได้นะของปีที่แล้วเนี่ย สุดท้ายไม่มีคนเปิดได้ตัวซารี่มักลุกซารี่มักลุกมาตอนไหนเดี๋ยวลอง ไปย้อนดูเอาแล้วกันนะคลิปนี้ผมมาดูคร่าวๆนะครับ แต่ปีนี้ต้องมีแน่ๆนะคิดว่าน่าจะมีนะครับตัวนี้ก็น่าจะมีนะถือว่าเป็นตัวที่ก็พอได้อยู่นะครับมี buff วิ่ง ตัวนี้มี buff วิ่งหน้าป้อมนะแล้วก็ สร้างเกราะเลือดก็พอจะได้อยู่นะครับ มีตัวอะไรอีกนะครับลองมาย้อนดูกันนะครับ หลายๆตัวเนี่ยจะเป็นตัวแบบแนว สวยงามนะเน้นสะสมนะไม่ได้เก่งอะไรมากมายนะครับ ตัวนี้หลายคนก็ยังตามล่าอยู่แน่นอนนะซึ่งตอนนี้ก็มีอยู่ในตู้ธาตุยอดนิยมเพราะว่าเดี๋ยว stage วิ่งนะครับก็มาพร้อม Ranger ตัวใหม่นะก็จะเป็นรอบของธาตุน้ำนั่นเองนะ ใช่ไหมเห็นเขาเอาไม้มาขายนะครับ ไล่ดูนะครับ บราไฟก็ยังเป็นตัวที่น่าสนใจนะแต่ผมเนี่ย ID หลักไม่ได้ใช้เลยเอาจริงๆนะปั้นมาเพื่อทดสอบความสามารถ hyper กับทดสอบ skill นะครับแต่ปั้นมาปุ๊บเนี่ยไม่ได้ใช้เลยนะครับเนื่องจากว่าตัวทนใกล้เนี่ยผมมีตัวดีๆเยอะนะครับแล้วก็ตัวเนี้ยพอทดสอบตลอดเวลานะผมบอกตั้งแต่วันแรกแล้วนะครับว่าตัวนี้จริงๆเนี่ยสวยงามอันหนึ่งสวยงามแล้วสอง skill ก็ได้อยู่ แต่ว่าใช้จริงเนี่ย ก็เปราะนะถ้าไปเทียบกับโคโรโบนะครับธาตุไฟตัวเก่งๆเนี่ยไปเจอนัตสึเจอคิริวเนี่ยสู้ใครไม่ได้ตั้งแต่วันแรกนะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยหลักการหลักๆคือเน้น combo ความสามารถนะครับอันนี้แล้วแต่ความชอบนะใครจะเน้น combo ก็เลือกใช้ตัวนี้นะครับแต่ผมบอกไปแล้วว่าตัวชนใกล้เนี่ยเลือกพวกโคโรโบเจ๋งๆดีกว่าแต่ว่ามันก็ใช้ combo ความสามารถได้นะ อ่ะ คู่นี้ก็น่าจะมานะโบกันบินโบบินนะครับไม่ค่อยดีแล้ว หลักๆก็อาจจะไปใช้ใน guild war นะครับหรือว่าเล่นในหลีกล่างที่ยังไม่ค่อยมีตัวกันบินก็ใช้ไอโบเนี่ยตีได้ แต่ตัวนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่เลยนะคือแบบว่ามันใช้ยากครับ มีอะไรอีก โคนี่นักเรียนครับก็ยังเป็นรถถังธาตุน้ำนะครับใครอยากได้เนี่ยตัวประเภทแบบเนี้ยคือมันเหมาะกับทีมที่บอกว่าตัวค่อนข้างจะครบแล้วแล้วเอาตัวนี้ไปเสริมใช้ความสามารถดูตัวอย่างที่ ID6 ก็ได้นะผมใช้เวลเพราะความสามารถเดียวกันนะครับนอกนั้นคือไม่มีอะไรแต่ตัวนี้จะดูดีกว่าตัวนี้มันจะมีอมตะกับฮิวเลือดครับยังเป็นตัวที่ดีนะแล้วก็น่าจะอยู่ในตู้8ปีนะครับ ตัวนี้ก็น่าจะอยู่นะโคนี่บวยนะครับก็ combo ตัวนืด skill ก็มีพวก buff นะครับ buff วิ่งกันก๊อปปี้นะก็ถือว่าพอใช้ได้ครับ ถ้าตัวไหนไม่พูดถึงเนี่ยจะเป็น Ranger ที่เอาจริงๆก็อาจจะไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ตัวนี้จริงๆเนี่ยก็ยังใช้ได้อยู่นะเอาไว้ยิงกบบินนะครับ แต่ว่าถ้าจะให้ดีเนี่ยสลีหมักลุกนะครับค่อนข้างตอบโจทย์มากกว่านะ ตัวนี้คิดว่าก็น่าจะอยู่ในตู้นะครับก็พอจะใช้ได้จระเข้นะ combo ร่าหนืดครับแล้วก็ถ้ามีดาบคิกุจูบันจินะครับก็ยกระดับคือยังเป็นตัวที่เก่งอยู่นะจระเข้นะครับอย่างที่บอกว่าพวกประเภทสายพลังเนี่ยมันใช้งานง่ายส่วนพวกเนี้ยเป็นตัวที่ควรจะได้มาแล้วเก็บเอาไว้ก่อนก็ได้นะ มันมารอบเดียวกันนะครับขัดขวาง skill ฝั่งศัตรูนะครับก็คือลด cooldown skill ของเพิ่มนะครับเพิ่ม cooldown skill ของศัตรูนะครับถ้าปล่อยออกมาเยอะผมว่ามันโหดนะรอตัว combo ใหม่ๆเข้ามา ตัวก๊อปปี้ครับยังใช้ได้อยู่นะโคนี่เศรษฐีดาวินชีประมาณนี้ อันตัวนี้ก็ได้นะครับยังดีอยู่นะเปลี่ยนร่างยังติดดีอยู่นะครับอย่างที่บอกไปในคลิปเมื่อวานนะว่าถ้าเป็น master ขึ้นไปเนี่ยก็จะเริ่มติดน้อยลงยกเว้นชนะธาตุชนะธาตุเนี่ยยังไงก็ใช้ดีอยู่แล้วนะครับ เบื้องต้นจะเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไว้ค่อยทำคลิปเต็มๆนะ ตอนเปิดตู้ใครอยากรู้เนี่ยไปดูคลิปนะครับ playlist ตู้กาชานะครับก็มีตั้งแต่7ปีครึ่ง7ปี6ปีครึ่ง6ปี5ปีครึ่งนะมีหมดเลยครับลองไปดูนะครับว่า ตัวไหนคือในคลิปผมก็จะแบบว่าตัวนี้ย่อยทิ้งตัวนี้ย่อยทิ้งนะครับย่อยทิ้งก็คือแบบใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้นะครับก็เอาไปย่อยทิ้งอันนี้คือยกตัวอย่าง สมมติว่าแบบตัวไหนได้มานะครับแล้วเป็นกลุ่ม Ranger ที่ไม่ดีอันนี้สำหรับน้องๆที่เล่นกันใหม่ๆนะ เป็นกลุ่ม Ranger ที่ไม่ดีนะครับ หรือว่าได้มาไม่ได้ใช้แน่ๆนะครับซ้ำแน่ๆสมมติอย่างของผมสมมุตินะ โอ้มันจะมีตัวไหนให้ย่อยบ้างไหมเนี่ย โอ้นาราคุนี่คือล้นคลังเลยนะครับอ่ะสมมตินะสมมติฮิซุยนะครับฮิซุยจะไม่มีนะฮิซุยเป็น collabo Ranger นะครับคือฮิซุยผม max แล้วนะอ่ะสมมติว่าผมเปิดได้ฮิซุยมาเฮ้ยมีบาวชุดน้ำแข็งอันนี้ได้บาวชุดน้ำแข็งได้อยู่ในตู้แบบเนี้ยผมก็จะย่อยทิ้งแต่ตัวพวกนี้มันเป็นตัวพิเศษคริสตัลมันจะไม่เยอะ มันจะไม่เหมือนในตู้8ปีนะครับที่จะมาเนี่ยแหละ แร่มันจะแบบเยอะๆแบบนี้อ่ะตัวนี้ผมเคยมีหรือยังวะอ่ะสมมุติเป็นตัวนี้หรือว่าเป็นตัวเนี้ยอยู่ในตู้แน่ๆแบบเนี้ยผมไม่ใช้เป็นตัวไม่เก่งก็ย่อยเป็นคริสตัลนะครับ แล้วก็เอาไปลุ้นกระดานกบแค่นั้นเองนะครับเกมนี้เนี่ย มีคนถามผมตลอดนะหากบจากไหนหากบจากนี้นั่นแหละแล้วก็ตัวเกมแจกครับไม่มีอะไรเลยนะครับ ดูทีมผมสักนิดนึง ตัวที่ผมใช้อยู่นะครับหลักๆเนี่ย Ranger ที่อยู่ในตู้8ปีนะผมใช้กลับมาใช้นะ ดูริยางกับจระเข้นะครับเดี๋ยวดูว่ามีตัวไหนอีกเดี๋ยวลองจับมาเล่นให้ดูแล้วกันนะ ขอแบบเป็นตัวที่แบบมีเกียร์หน่อยแล้วกันนะ มีตัวไหนอันนี้เป็นตัวการบินผมใช้อยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็น่าจะอยู่นะแชมเปญอ่ะเกียร์นี่แบบว่า <laughs> ง่อยมากครับ ตัวนี้โหเกียร์ไม่ได้ลดแร่เลยอ่ะก็จะแบบว่าไม่ไหวนะครับ บราวไปเล่นโหมดอื่นนะผมนำไปเล่นโหมดอื่นก็จะไม่ค่อยมีเกียร์เท่าไหร่แล้วนะครับ อันนี้เน้นตัวที่เปิดได้ในตู้กาชานะ อันนี้ยังได้อยู่นะครับก็ combo แบบนี้เนี่ยเผื่อวันหนึ่งโหดก็จะเอากลับมาใช้นะครับ เดี๋ยวผมลองนำมาเล่นดูแล้วกันนะเพราะว่าเกียร์มันได้อยู่นะครับ เอาตัวเลยเอาตัวนี้ออกไป ลองเล่นให้ดูนะ มีตัวอะไรอีก เกียร์แบบนี้ โอ้โหเอาเมลิโอดัสออก <laughs> เล่นให้ดูเล่นให้ดูนะ โอ้โหเอาอาม่าออกนี่ร้องไห้เลยนะ ยังไงดี ลองเล่นให้ดูโอเค ทีม B ครับจะเป็นทีมที่เป็น Ranger ตัวปกติ เดี๋ยวผมจะลองนำไปเล่น PVP ดูกันนะว่ามันจะ สู้ชาวบ้านเขาได้บ้างหรือเปล่านะครับอันหลิง Master นะ ขอคัดทีมนิดนึงนะขอแบบไม่เจอ คลิปนี้เราจะไม่ได้ตีคนไทยนะคลิปเมื่อวานตีนะครับคลิปนี้ไม่ได้ตีนะ โอ้โหเนี่ยไปเจอแถวนี้นะยังไงก็ยืนพื้นที่เจสสิก้าแสงนะครับทีมนี้ไม่ max มาโอเคเดี๋ยวไปดูกันครับลองเล่นกันสัก 2-3 รอบดูนะครับด้วย Ranger ทีม B นะครับที่เป็น Ranger ตัวปกติน่าจะอยู่ในตู้8ปีทั้งหมดเลยนะแต่ผมมัน max หมดเลยนะครับเนื่องจากว่าไอ้นี้ก็เล่นมานานนะครับช่วงไหนเกลือก็เก็บกบไปเรื่อยๆนะครับไม่เกลือก็เก็บกบเพราะว่าบางทีเนี่ยกบมันแจกเยอะมากเยอะกว่า Ranger ตัวใหม่ที่เราเปิดได้ผมว่าหลายคนจะเจอภาวะแบบนี้นะ เขาก็เก็บกันเอาไว้นะครับ เก็บจนกว่านะครับจะ เปิดได้ Ranger นะครับตัวที่ต้องการก็เน้นไปที่ธาตุปกตินะ แสงมืดมันไม่มี ultra นะครับแสงมืดต้องใช้กบโอ้โหจอวาบอะไรวะเนี่ย <laughs> อะไรวะเนี่ยโอ้โหจอแทบดับเลยครับ บอทนี่แบบว่าอัดป้อมเหมือน มาแบบนี้ไม่ไหว อัดคืนอัดคืน ฮึบไปเยี่ยงอัดป้อมไปนะครับ คือถ้าเกิดมีตัว reset เนี่ยไอ้พวกประเภททีม B อย่างเงี้ยอย่างตัวก๊อปปี้นะครับดาวินชีก็ได้นะโคนิสถีก็ได้นะครับ stun นะครับ อันนี้โอ้โหดูครับโทวะนะครับ คือตัวข้ามแต่โทวะมันบังคับข้ามนะโทวะเอเรนตอนนี้นะครับคือในเกมนั่นเองนี่แบบว่ายังเถื่อนเลยนะ ตัวของชิรักก็ด้วยนะครับ ID 3ผมเล่นก็ยังถือว่าโหดอยู่นะ เพียงแต่ว่าชิระไม่มี damage แค่นั้นเองนะครับ เจอหมดครับเดี๋ยวลองดูแล้วกันเพราะว่าทีมนี้เขามี2ตัวนี้ มาเจสสิก้าก็เจสสิก้า มาลองกันหน่อยซิ จริงๆมันขึ้นอยู่กับจังหวะแหละนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเจสสิก้าเนี่ย สมมุติว่า bot มันปล่อยตัวในจังหวะที่ไม่ดีสักเท่าไหร่เนี่ยมันก็จะโดนนะครับ ฝั่งมืดของผมเนี่ยอาจจะโดนเปลี่ยนร่างนะครับโดนลำนำไปก่อนก็ได้นะอันนี้โดนครับเจมมืด พูดไม่ทันขาดคำครับ MVP ของทีมผมนะ ยังมีคนถามครับจากคลิปเมื่อวานนะบอกว่าแบบโอ้แสงมืดจะไปปั้นตัวไหนดีครับดู playlist นะ playlist แสงมืดนะครับผมได้บอกไปหมดทุกตัวแล้วนะครับว่า ตัวไหนควรปั้น max ส่วนการไล่ระดับเนี่ยผมจะไม่ไล่นะครับเนื่องจากว่า บางตัวมันแบบค่อนข้างจะใกล้เคียงกันมากๆโอ้โหอันนี้สู้ไม่ไหวนะ ไม่ไหวจริงๆครับ เนี่ยระดับของ Ranger นะคือจริงๆมันก็นำมาใช้ได้แหละถ้าสมมตินะสมมติว่าแบบตัวหลักของเราเนี่ยมันเก่งมากสมมติแบบ max เนี่ยเก่งมากมีเกียร์ดีๆด้วยนะครับเอามาแบกทีมไปแล้วตัวที่เหลือเนี่ยก็เป็นตัวที่นำมาเสริม แล้วก็ใช้เทคนิคในการเล่นนะครับซึ่งถ้าเกิดบอทมันมาโหดอย่างนี้ก็ไม่ไหวจริงๆนะ เรื่องของบอทเก่งบอทกากมีน้องๆถามเข้ามามันเป็นข้อมูลเกมที่เกมเขาบอกมาเลยนะจริงๆนะใครไม่เชื่อก็ไม่เชื่อนะใครไม่เชื่อตัวเกมก็แล้วแต่นะเพราะข้อมูลเป็นข้อมูลที่ตัวเกมเขาบอกมานะครับว่า ด้วยความที่ว่าจะมีคน เหมือนประมาณว่าสอบถามหรือขออะไรกันเข้าไปเยอะมั้งตัวเกมเขาเลยบอกออกมาเลยนะครับแล้วก็บอกว่าบอทเนี่ย master 3ขึ้นไปนะครับมันถึงจะแข็งแกร่งนะครับ นอกนั้นก็จะลดหลั่นกันมานะลีกก็จะ มีผลนั่นแหละลีกที่อยู่นะครับ มีผลนะครับต่อบอทนะครับ แต่ว่าเรื่องบอทอ่อนมันก็จะไม่ใช่หมายความว่าบอทจะต้องแข็งตลอดนะแต่หมายถึงว่าบอทมันจะเริ่มแข็งขึ้นเนี่ยเมื่อเราอยู่ในลีก Master นะครับแต่ว่า บอท เก่งบอทไม่เก่งเนี่ยมันก็จะมีปนๆไปอะแต่สุดท้ายเนี่ยสุดสัปดาห์เนี่ยมันจะแบบค่อนข้างจะเก่งอันนี้อยู่กิลเดียวกันนะ ไม่ตีนะครับอยู่กิลเดียวกันนะครับถ้าไม่ตีไม่แจกแต้มไม่เป็นไรนะขอแค่ไม่ตีพอหรือมาตีแบบว่าตีลองทีมแล้วยอมแพ้อันนี้โอเคนะ อยู่กิลเดียวกันควรจะ ช่วยเหลือเจือจุนกันนะครับ อ่ะเล่นให้ดูรอบสุดท้าย อ้าวมีบินไม่ทันมอง เดี๋ยวดูนะว่าจะสู้ได้บ้างไหมนะครับ ถ้าเราอยู่อีกประมาณเนี้ยเราจะรู้นะว่าแบบบอทเก่งบอทไม่เก่งเนี่ยมันจะ แบบเอ้ยทำไม Ranger max โหดพอไปดูเกียร์โอ้โหเกียร์แบบอย่างเทพเลยทำไมเราตีชนะเขาง่ายๆเพราะว่าบางทีบอทไม่เอาเลยครับบอทโดนตีแป๊บเดียวตายนะมีนะครับมีเยอะมากครับ แบบเนี้ยผมก็จะเรียกว่าบอทอ่อนคือเราจะไม่รู้จะเรียกว่าอะไรไงเพราะว่าบางทีแบบว่าเฮ้ยเกียร์เขาโหดนะ Ranger เขา max หมดเลยนะครับตัวแบบไม่ได้ต่างกันมากนะครับ ปรากฏว่า ชนะ ง่ายๆเฉยเลยนะครับติด summon นี่ไงยิงไม่ทันเลย โอ้โห summon ของเจ้า หมีบินนะครับ เนี่ยตามล่าดูนะทีม B ครับถ้าเป็น Ranger ที่แนะนำว่าปั้น max เนี่ยผมก็ยังแนะนำเป็นพวกทาง combo นะก็เบื้องต้นเอาจระเข้ไปก่อนครับ จะบอกว่าหมูแพงหมูเริ่มปรับราคาลดลงมาแล้วนะ <laughs> จะให้ไปกินจระเข้ก็ไม่ได้นะ สุดท้ายเอามาดูกันครับรอบนี้ อันนี้ก่อนหนีเจสสิก้าแสงมากๆเลยครับทีมผมทีมนี้โหดมาก แต่ไม่มีเจสสิก้าแสงมีโคนี่สล็อตอีกเอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรลองดูกันครับ เนี่ยแหละอย่างที่บอกว่าเรานะครับเน้นเลยนะหานะครับอาจจะเป็นโคโรโบเรนเจอร์ตัวโหดๆถ้าเกิดกบม่วงเล่นมานานกบม่วงมี20ตัวนะครับก็แสงมืดนะครับที่เหลือเนี่ยก็พวก Ranger นะครับ เนี่ยในตู้กาชานะมาเล่นได้นะครับ เพราะบางทีนะครับ คือที่ผมจับมาเล่นได้เนื่องจากว่าไอเกียร์ของทีม B เนี่ยมันเป็นรถแรก2จุด ไม่งั้นเล่นยากนะของผมเนี่ย ผมไม่ค่อยสนลบ skill ตั้ง skill ไหนเนี่ย มีแค่ตัวโคนี่เศรษฐีนะครับที่ลดแรกแค่จุดเดียวนอกนั้นลดแรก2จุดหมดเลยนะครับทีม B นะ อันนี้เห็ดพิษใช้แร่น้อยนะครับอันนี้บาวตัวตลกนะครับ หมดเลยครับ นี่ได้อยู่ครับพี่ใหญ่ก็จะเป็น เต็มม่วงนั่นแหละนะครับเปลี่ยนร่างนะครับสังเกตดูแล้วกันนะผมปล่อยทีม B ครับการเปลี่ยนร่างของตัวบราวตัวตลกก็จะเป็นไปตามจังหวะนั่นแหละคือบางทีเพื่อน buff แม่นยำ skill นะครับศัตรูจังหวะอ่อนแอเป็นตัวอ่อนแอนะครับเกียร์ไม่ดีนะครับเกียร์แพ้ธาตุไม่ใช่ Ranger แพ้ธาตุนี้ มันก็จะติดดีขึ้นนะครับคือก็นำไปเป็นตัวเสริมนั่นแหละฉะนั้น ลองคอมเมนต์มานะครับว่ายังตามล่าตัวอะไรกันอยู่อยากได้ตัวอะไรกันอยู่นะครับสำหรับ Ranger ตัวที่เปิดได้อยู่นะในตู้8ปีนะครับส่วนช้างน้อยแอลลี่นะครับกับตัว ซาลี่นะครับซาลี่ตัวใหม่นะซาลี่ลูกอมซาลี่ช็อกโกบาน่านะครับก็ไม่มีนะเพราะว่าเป็น Ranger ของเดือนมกราคมของปีนี้นะครับฉะนั้นก็เดี๋ยวเราลุ้นกันครับตู้8ปีครับก็มาพร้อมกับ Ranger ตัวใหม่นะก็คงจะมาในวันจันทร์ที่29 28นะครับจันทร์ที่28กุมภาพันธ์เลยนะครับโอเควันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ